จานละ10 บาท
จานละ10 บาทเดี๋ยวแม่โอจะเอาไปแกงที่บ้านนะคะ ชื่ออะไรนะ
ถั่วนางฟ้า
ถั่วนางฟ้า ถั่วนางฟ้าค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่โอเอาไปลองแกงดีกว่า นี่ค่ะทุกคนแม่โอนะคะกำลังแกะเปลือกของถั่วนางฟ้านะคะ เพื่อจะเตรียมเอาไปทำแกง คั่วหมูค่ะวันนี้ลองเมนูแปลกนะคะ ถั่วนางฟ้าเนี่ยค่ะ แม่โอได้มาจากแม่ฮ่องสอนนะคะ
น้องพิมเมื่อกี้พี่ปาไม่โดนแต่มันชิ่งกับมันโดน
นี่ค่ะ เมล็ดเขาจะสีชมพูนะคะ เวลาปอกเปลือกก็มีกลิ่นหอมแปลกๆหอมอ่อนๆด้วยนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี่แม่โอกำลังปอกอยู่นี่ค่ะ
พิม
แบบนี้ค่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปแกงคั่วหมูกันนะคะ
เราขาดอันนี้เลยเนาะ
ถั่วนางฟ้าจากแม่ฮ่องสอนนะคะ
ขาดเลยแต่ว่านั่นของพี่นะ
เม็ดข้าวชมพูสวยเดี๋ยวพอแม่โอปอกเสร็จแม่โอก็จะหั่นนะคะ
พี่ฟ้าเขาหมดแล้วนะ
ทุกคน เพื่อเตรียมแกงคั่วหมูค่ะ แม่โอให้ดูอีกทีนะคะ ถั่วเม็ดใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก นี่ เทียบกับนิ้วโป้งเนาะ นี่ ใหญ่พอๆกับนิ้วโป้งเลยนะคะ
อันนี้ข้าวจานของก็คือขนมปัง แหว ขนมให้ลูกคุณเจ มาเอาขนมให้ลูกคุณเจ มาเอาขนมให้ลูกคุณเจ
นี่ค่ะทุกคนแม่โอกำลังแกงอยู่นะคะ
แม
กำลังเดือดๆเลยนี่ ถั่วที่แม่โอใส่ไป แม่โอหั่นครึ่งนึงนะคะ
เอ็ลูกแลนจ๋า
นี่ ใส่หมูแกงคั่วค่ะ
มาเอาขนมไปจ่ายอะของเล่นฉันไปนะคุณเป็นสเลนเดอร์แมน
ค่ะทุกคนแม่โอก็แกงเสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วหมูใส่ถั่วนางฟ้าค่ะทุกก็แกงคั่วแบบน้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่โอขอตัวลองไปลองชิมก่อนนะคะทุกคน